โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็ม ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วฝากไปด้วยนะครับสำหรับใครเป็นแฟนกีฬาครับเดี๋ยวเย็นวันนี้ห้าโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมจะไปจัดรายการสปอร์ตการที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ก็เจอกันได้อัปเดตแวดวงกีฬาเต็มอิ่มสองชั่วโมงนะครับเอาหนึ่งคู่ที่เลือกมาครับคืนวันอาทิตย์ครับไปที่เวลาห้าทุ่มครึ่งเลยครับเป็นเกมแบ็คบิ๊กแมตช์นะครับนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ของอังกฤษครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเปิดบ้านเจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับสเปอร์เนี่ยมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มครับเกมล่าสุดในลีกบุกไปเสมอเชลซีมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับในยูโรปาลีกเนี่ยบุกไปเสมอกับ แอล เอ เอส เค ลินมาสามต่อสามนะครับ สภาพทีมเนี่ยไม่มีเอริกลาเมล่าที่ยังเจ็บนะครับที่เหลือเนี่ยพวกที่ได้พักในเกมยุโรปจะกลับมาทั้งหมดนะครับตรงกลางอย่างปีแอร์ฮอยเบียครับมูซาซิโซโกนารุกก็ยังคงต้องใช้ซนเฮืองมินพวกเซเว่นเบิร์กไวนะครับรวมไปถึงแฮร์รี่เคนครับที่ได้พักเต็มๆก็พร้อมลงลาดตะข่ายในคืนวันนี้ครับฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยมีสิบสามแต้มนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับวูฟในลีกมาหนึ่งต่อสองนะครับแต่ว่าเก่งสุดๆในยูโรปาลีกครับพวกเขาเปิดบ้านถล่มลาปิดเวียนนาไปสี่ประตูต่อหนึ่งสภาพทีมเนี่ยยังไม่มีดาวิดลุยส์กับโทมัสปาเต้นะครับที่ยังเจ็บพวกที่ได้พักจะกลับมาทับครั้งกรานิตชาก้าดานี่เซบายอสแนวรุกนะครับบูกาโยซาก้าวิลเลียนโอบาเมยองครับก็พร้อมมาลาดตาข่ายในคืนวันนี้ครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันนี่เป็นสเปอร์นะครับเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้สเปอร์เหนือกว่าเล็กน้อยในฐานะเจ้าถิ่นนะครับคือสเปอร์อยู่ในช่วงที่กำลังเล่นได้ดีมากๆนะครับชนะมาสี่เกมติดต่อกันในบ้านในทุกรายการครับในขณะที่อาร์เซนอลเองหกนัดหลังสุดนี่แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับนั่นบ่งบอกถึงคุณภาพที่ช่วงหลังตกลงไปครับสำหรับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับดูแล้วเนี่ยผมยังชอบไปที่โจเซ่มูรินโญ่ครับเขาดูดีว่าฤดูกาลนี้มีโอกาสลุ้นแชมป์เหมือนกันนะครับในเกมลีกดังนั้นเนี่ยเกมแบบนี้ก็ยังน่าวัดใจไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเล่นในบ้านครับแย่สุดคือเสมอนะครับผมมองว่าเกมนี้สเปอร์ไม่มีแพ้ครับ อยู่ที่ว่าจะหนึ่งหรือสามแต้มแต่ว่าโอกาสที่ความคมของแฮร์รี่เคนกับซนเฮงมินนี่จะเล่นงานแนวรับอาร์เซนอลมีสูงกว่าครับวัดใจไปที่สเปอร์ครับผมมองว่าอย่างแย่สุดคือเสมอแต่ว่าลุ้นถึงเบียดชนะเก็บสามแต้มเต็มๆนะครับให้เชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย